ทีฉันใกล้เธอ
พี่ครับ
ครับ
เท่าไร
พี่ชื่ออะไรครับ
อยากจะเผยใจเมื่อสบ
หม่องเลครับ
หนูไม่ได้ยินเลยนะพี่มาตรงนี้นี่
สายตา ไม่ หวั่น
แค่ดำหรอก
ใช่จก
ใจดำไหมคะ
เงินดำใจไม่ดำครับใจไม่ดำ
ขอดูได้ไหมคะ
ถ้าดูใจเหรอครับ
อือฮึ ให้ดูอะไรคะ
ผมมีเรื่องความรักไม่ได้ครับผมทำงานอยู่กับแก๊งละ ใช่ครับ
ความรักมันไม่เกี่ยวนี่คะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแก๊งนี่มันขึ้นอยู่กับคนสองคนหรือเปล่า
อ่ะ
อ่าเริ่มรักไอ้ยาโลแล้วดิ
เออรถแม่ง กำลังแฝงเยอะเหมือนกันแต่ต้องมาเปลี่ยนล้อดูอะ
รักไอ้ยาโลต้องรักเจ้าของมันด้วยนะ
รักไม่ถึงรักไง
ฮะอะไรอ่ะ
รักแบบไหน ถ้ารักแบบ
เมื่อกี้จีเนลพูดเหรอ
ใช่ถ้ารักแบบเพื่อนอะรักอยู่แล้ว
เฮ้ยจีเนลไม่ได้พูดอะไรเลย
ไอ้เดียวไอ้เดียวไอ้พูดไอ้พูดไอ้พูดเลยพูดไอ้พูดเลยพูดไอ้พูดเลยพูด
โอ๊ ยไอ้คุณบอกเลยอะ
ไอ้พูดเลยพูดไปแกฮะไอ้พูดคาลงน้ำเนี่ย พูดอะไร
อะไรพูดอะไรเขาไม่รู้เรื่อง
กระเป๋าอะไรครับ
44ครับ
ขอบคุณครับ
ฝาก follow ด้วยนะฝาก follow ด้วยนะครับ อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะ
ต้องกลัวมีฉันอยู่ตรงนี้ บอกความในใจ ให้ฉัน
แค่สูตรเตี๋ยวคนเขาเยอะเนอะ
ที นะเธอ แต่ความรักในใจของเธอมีฉันอยู่ตรงนี้โปรดบอกความในใจ ให้ฉันรู้ทีฉันใกล้เธอ
พี่ครับ
ครับ
เท่าไร
พี่ชื่ออะไรครับ
อยากจะเผยใจเมื่อสบ
หม่องเลครับ
หนูไม่ได้ยินเลยนะพี่มาตรงนี้นี่
สายตา ไม่ หวั่นไหว
ชื่อหม่องเลครับ
ชื่ออะไร
มันยัง
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าน้องชาย
ซ่อนความรัก
แล้วถ้าพี่ชายล่ะ
แต่ความรักในใจของเธอ
อาโก
แล้วถ้าแฟนล่ะคะ
มีฉัน ไหม โปรดบอกความในใจ
แฟน
อือฮึ
มีฉัน
ฮะ
ที่
จำไม่ได้เลยอะ
เธอ
อ้าวทำไมเวลาพูดแฟนพี่ต้องขยับเข้ามาใกล้ขนาดนี้เนี่ย
อ่ะไปกลัวคนอื่นได้ยินครับ
อ๋อแล้วหน้าพี่ไปโดนอะไรมาคะ
เรายังไม่ได้ขายเรายังไม่ได้ขายเหมือนกัน
รถชนครับเมื่อกี้รถชน
เป็นเพลงอะไรนะครับ
รถชน
ตอนแรกมัน 39
อ๋อ
ถ้าร้องได้นะครับ
พี่ชื่อหม่องเลเหรอ
ได้ให้มาให้เรามา
ใช่แล้วเออคุณผู้หญิงชื่ออะไรอ่ะ
กระเป๋า225
ชื่อโซดาค่ะ
คุณโซดาอ๋อยินดีรู้จักครับ
สวัสดีค่ะ
ก็คือ
สวัสดีครับ
ก็คือของใครครับผม
พี่เข้ามานานแล้วเหรอคะ
ไม่นานมากครับไม่นานมาก
นานหรือไม่นานคะ
ไม่นานมากครับไม่นานมากครับแต่ไม่ได้แบบมาตั้งแต่แรกครับ
เออ
ก็สักพักหนึ่ง
ได้เรื่อยๆครับได้ทุกแนวถ้าร้องได้
อ๋อ อืม
3 อาทิตย์มั้ง2-3 อาทิตย์
แล้วปกติพี่ทำอะไรอะคะเข้ามาแล้วทำอะไร
ว่าเธอนี่ขอโทษด้วยนะครับที่เคยฟังครับ
งานดำอย่างเดียวเลยครับงานดำ
ฮะ
ใช่ครับงานดำ
แฮนดำเหรอ
ใช่จกปูน
ใจดำไหมคะ
คือมีแนวแก้อย่างนี้ครับ
งานดำใจไม่ดำครับใจไม่ดำ
ขอดูได้ไหมคะ
ถ้าดูใจเหรอครับ
อือฮึ ให้ดูอะไรคะ
เออ
จงคลำ
เออ
อ้าวสตันไปเลยทีเดียว
ขออภัยครับ
ใช่ครับ
เชียว
อย่าดูเลยครับ
ทำไมคะมีเจ้าของแล้วเหรอ
ไม่มีครับแต่อย่าดูเลยครับ
ทำไมอะคะทำไมดูใจร้ายเนี่ย
ไป
ผมมีเรื่องความรักไม่ได้ครับผมทำงานอยู่กับแก๊งละ
แล้วไกล
ใช่ครับ
ความรักมันไม่เกี่ยวนี่คะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแก๊งนี่มันขึ้นอยู่กับคนสองคนหรือเปล่า
อ่ะ มัน มันต้อง เละอ่ะเอ้ยเพ่งงานครับใช่
แต่ ทำไมดูพูดแบบติดติดขัดขัดนะคะ
ผมไม่ค่อยเจอผู้หญิงเลยครับ ผมอยู่แต่กับเพื่อนกับพี่ครับ
แต่ประเทศนี้ก็ผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะ
สายตาเธอ
ก็
บ่งบอก
ใช่ครับ
เห็นใจกัน
รอนี่พี่จะไปไหนต่อเนี่ย
ผมไป
ถ้าปกติพี่ทำงานดำแสดงว่าต้องขับรถเก่งใช่ไหม
ก็นิดหน่อยครับไม่เก่งมาก
จริงเหรอพาโซไปลองได้ไหม
ใช่ เดี๋ยวผมไปพาไปลองได้ไหมแต่ผมตอนนี้ไม่ว่างครับต้องไปเอากระชา
ฮะกระชาอะไรอ่ะ
เอา กระชาไข่คั่วเกลือครับ กระชาปอง
มันเข้าแล้วเหรอ
ใช่ครับเข้าแล้ว
เข้าวันนี้เหรอ
ใช่ครับเข้าวันนี้เลย
เหรอ
ใช่ครับ
ซื้อไว้เยอะไหมคะ
พันลูกครับพันลูก
เชฟ เสียป่ะคะเนี่ย
ไม่ครับไม่ ก็ถ้าอยากไปจริงก็เดี๋ยวผมเอาเบอร์มาก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผม ติดต่อไปถ้าว่าง
ได้ค่ะ
ได้ครับ
เบอร์อะไรคะ
เบอร์ผม59144ครับ59144ชอบมาทักนะพี่
ใครร้องได้ช่วยกันร้องตามได้นะครับ
ชอบมาทัก เรียก
เห็นใจกัน
ถ้าโทรไปจะมีผู้หญิงรับไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อ
ถึงต้องช้ำใจกัน ฉันก็พร้อม ยอม เพราะเป็นเธอ เราทำได้เสมอ
มาคือสัตว์ทางได้ เอาใหญ่เอาเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ไม่เสียมาด้วยครับเดี๋ยวจะได้เมมเบอร์ไว้
อย่าร้อง
เมสไปแล้วนะไม่ได้เหรอ
59144นะ
ฉัน จะต้องตัดใจ
ทำไมเขามุ่งมาผมเลยวะ
รักทำ
เขามุ่งมา
มันดีเลยหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับ
ใครสักคน
เมมของโซก็ได้ค่ะ
โอเค
21442ครับ
ครับ อ๋อได้ได้ครับได้ครับ382ครับ แอบชอบใครอยู่ป่ะครับเนี่ย
โอเคครับผมเมมไปละ
โอเคไว้เจอกันนะคะ
ครับผม
ครับผม
ครับไปละไปละ
คนขอนี่กำลังมีความลับอยู่
ไปก่อนนะครับคุณโซดาโชคดีครับ
ครับครับ
อันนี้เพิ่งมาเหรอ
อย่าเสีย อย่าเสียอาการนะคะ
ความรักครับความรัก
ครับเพิ่งมาเหรอ
โซมาตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
หรือว่ามีความรัก
อ๋อไม่ค่อยเจอเลย
หรือว่ามีความลับครับผม
ใช่ ไม่เจอโซได้ยังไงอะ
เออ ไม่ค่อยเจอเลยแบบคุณโซ
โซก็ไม่เคยเจอ คุณเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยมีใครเห็นโซดาบ้างปะวะ
เออ ตอน นี้เราก็เจอกันแล้วครับเราค่อยเจอกันอีกทีนะ
จีบผู้ชายอยู่อย่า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 เพื่อน
อ๋อโอเคโอเค
ฟ้า
อ๋อ
ท้องฟ้าก็ทาสีแดง
โอเคผมไปก่อนนะครับคุณโซดา
ไอ้ไว้เจอกันนะคะ
แต่สิ่งที่ฉันต้องท
บ๊ายบาย
ค่ะ
ำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ
โห ตัวโกงเลย
ดีเปล่า
ตัวโกงเลย
ไม่
ยังไงไอ้เหี้ยราชากันดำไปไม่เป็นเลย ราชากันดำเดินไม่เป็นเลย ราชากันดำไม่เป็นเลยแต่น่ากลัวว่ะเฮ้ย เสียงอะไรขนาดนั้นไอ้หมองเอ้ยไอ้เดียวรู้ไอ้เดียวตายเอ้ยกูตายอีกแล้วไอ้เดียวรู้อ่ะ เดิน ไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อนเฮ้ย ไปติดกับ ไปดีกว่าเฮ้ย เหี้ย น่ากลัวเกิน เดินไม่ได้เลยอ่ะเดินตรงไม่ได้เลยอ่ะ เดินตรงไม่ได้ กูตาย อย่าบอกนะพี่ไปแวะชอบเขาอีกละพี่คิวนี่นะอย่าบอกนะไปแวะชอบเขาอีกละ ใครงอนแจ็คเอ็มจีครับ คนนี้ต้องเก็บให้มิดเหยียบให้มิดนะแชทโอเคไหมเหยียบให้มิดเลย เหยียบให้มิด เหยียบให้มิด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 เลยเหยียบให้มิดเลย กำลังไล่ส่งผมเลยเหรอ พอกำลัง พี่ไปนุ่นโอ้โหหมดละเสียหายหมดดาบ ได้พวกนี้ ยังไม่ได้วันนี้เองกระเป๋าอะไร
อะไรนะคะ
เองกระเป๋าอะไรยังไม่ได้วันนี้ได้พรุ่งนี้
303ค่ะ
ซื้อมาฝาก
ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้เหมือนพี่จาขอบจะตีติดแต่ว่ามันหน่วงไม้ไม่เข้าตัว
มันก็ต้องรอเขาแจ้งเขาดิ ค่าขนองุ่นไข่ก่อนนะ
อะไรนะคะ
ขนองุ่นไข่ก่อน
อืม
ติดแล้วเหรอ บอกเขาแจ้งดิ
130เท่าไหร่ไม่รู้
โอ้โห ผมไปขายก่อนนะเดี๋ยวมา
เอาองุ่นไปขายใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ มันมีอยู่
ให้ช่วยไหมอ่ะ
ช่วยปะล่ะเอาไปดิ
ได้ค่ะ
ใส่เอาตัวให้โล่งเลยตัวให้โล่งเลย
เอ้า
ค่ะ
เรามาฝากทำไมยังไม่เอาไปขายเลยอ่ะ
ไม่เดี๋ยวผมเอาไปขายไม่ยังเปิดไม่ได้พี่เปิดพรุ่งนี้ วันนี้เป็นวันจองพรุ่งนี้เป็นวันขาย
อ๋อ เองก็แค่ไปจองอะนะ
ใช่ครับ
ตัวโล่งค่ะ
ไอจีเนลอ๋อโทษ
พี่ติดหรอ
อืมไม่อยากคิดว่ามันติดอ่ะแต่เสียงมันตึ้งแต่ไม่มีของเข้าตัวพอพระเจ้ามาดูให้
ฮัลโหลค่ะ เลเบลค่ะ เอ่อกำลังจะเอาของไปขายค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ303ให้มายังคะ
ให้แล้วครับ มา องุ่นขายได้ไหม
อะไรนะคะ
องุ่นขายเชฟได้ปะ
ไม่ค่ะ ลองโทรถามสภาไหมคะ
ตอนนี้เมื่อ46ราคาก็ดีอยู่นะ สภารับ40เอง อย่า อ๋อ อ๋อ อ๋อย
อะไรนะคะ
เห็นปะ ขอรถคว่ำอ่ะ กิ้งเป็นพายุเลยเป็นแกหมุนพายุเลย เดี๋ยววนไปซ่อมทีนึงแล้วก็ขึ้นแบบเอาตู้ต่อ วันนี้พี่ๆน่าจะไม่ค่อยอยู่กัน
อืม
น่าจะมาดึกด้วย
ถามว่าอยู่ไหมอยู่ค่ะแต่ว่า
เดี๋ยววันนี้พักกันทำก่อนละกันฟาร์มอะไรกันดีกว่าเจจีลงจีเหล็กเอาหาอะไรดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะไม่มีปัญหา
ไปเลย นี่ไป ไป
นั่งนี่ก่อนค่ะ
ครับ ไม่เก็บไว้ใช้อ่ะ
หาเมื่อไหร่ก็หาได้ค่ะ
อ๋อ เอ้ยทำไมแบบดูน่ารักจังไอ้อะ
ฮะ
เออเปล่าไปอู่ซ่อมรถกันเถอะ
น่ารักอยู่แล้วแต่ไม่เคยเห็นหรือเปล่าคะ
โอ้โหทำไมเสียง เฮ้
หึ
เปล่า
เสียงปกติค่ะไม่สบายนิดหน่อย <coughs>
ฮะ
ฮะ
อะไรเอออะไร
ไม่ก็ไม่สบายนิดหน่อยไงก็
อ๋อ
เจ็บคอค่ะเสียงเลยเป็น
ไม่สบายนิดหน่อยเหรอไม่สบายนิดหน่อยอย่างงี้ป่ะ
<laughs>
เฮ้ย
พูดมากค่ะ
รถทำไมขับโคตรดีอ่ะจริงๆนะเนียวดูดิ
ใช่ค่ะ
ถ้าแบบไม่โดนพื้นทรายอะไรพวกเนี้ย
เพราะ
มันแบบดีมากนะ
<laughs>
เนาะ อย่างชอบ <laughs> รู้นะว่าแบบหมั่นทรงหมั่นไส้อ่ะ
ไม่เพิ่งขับดีเหรอคะหรือว่าไง
มันขับดีอยู่แล้วมั้งไม่รู้อ่ะมันขับแบบมันอ่ะ ได้ลืมมาสอบไปแล้วผมอ่ะ
จีเนลก็รู้สึกว่ามันดีดีสุดแล้วนะ
แต่มันขับแค่โดนตรงพื้นหญ้าต้องโดนเปลี่ยนล้อเป็นจะเปลี่ยนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ เปลี่ยนได้แล้ว เดี๋ยวเรากันตังค์ ปุ๊บ
เออ
ไฮไฮ
ให้ให้
กระเป๋า47ครับ กระเป๋า47
ให้ให้
Thank you
ให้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 
ไฮไฮ
1,000 ไลค์แล้วครับทุกคนใครยังไม่ follow ฝาก follow ด้วยนะครับ เธอขี้เมา
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ พี่เอ็มซีรักไหม ไม่บอก
คุณหม่องเลย์รู้ไหมคะว่า
ว่า
ถ้าคุณทำตัวไม่น่ารักคุณจะโดนเจ้าแม่หักคอ
ถึงยังไงทำตัวไม่รักอ่ะ ไม่ดูแลเองเหรอ
ทำนิสัยเจ้าชู้
ไม่เรา เองเป็นอะไรค่ะ เป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนอันนี้ดีกว่า ถามตรงๆเลย
อะไรอ่ะทำไมต้องถามเรา
เอ้าข้าอยากรู้ว่าทำไมถึงเองไม่ให้ข้าไปกับคนอื่นไม่ได้อะ แต่ข้าก็ไปกับไม่ได้แบบไม่ได้จีบไงข้าไปขับรถเล่นขับรถคาไข่ยางกันดำไปเฉย เฮ้ยเรื่องขอเรื่องเนี่ยนิว
เพิ่งรู้เหรอคะรู้ไหมว่าจีเนลอ่ะเอาคันเนี้ย ไปจกกัญชงอ่ะ คือแบบตำรวจสี่คันอ่ะไล่อ่ะ คือตำรวจไม่เห็นวี่แววอ่ะบอกแค่นี้ค่ะ คือตำรวจงงอ่ะแม้แต่ผบไว้ยังงงอะค่ะ
เดี๋ยวโดนแน่จุดห้าขึ้นเขา
อ่าเริ่มรักไอ้ยาโลแล้วดิ
เออรถแม่ง กำลังแฝงเยอะเหมือนกันนะแต่ต้องเราเปลี่ยนล้อดูอะ
รักไอ้ยาโลต้องรักเจ้าของมันด้วยนะ
รักไม่ถึงมันรักไง
ฮะอะไรอ่ะ
รักแบบไหน ถ้ารักแบบ
เมื่อกี้จีเนลพูดเหรอ
ใช่ถ้ารักแบบเพื่อนอะรักอยู่แล้ว
เฮ้ยจีเนลไม่ได้พูดอะไรเลย
ไอ้เดียวไอ้เดียวไอ้พูดไอ้พูดไอ้พูดเลยพูดไอ้พูดเลยพูดไอ้พูดเลยพูด
โอ๊ ยไอ้คุณหม่องเลยอะ
ไอ้พูดเลยพูดไปแกฮะไอ้พูดคาลงน้ำเนี่ย พูดอะไร
อะไรพูดอะไรเขาไม่รู้เรื่อง
แข่งล้อตกน้ำเลยละกัน
เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวได้เดินกลับ
จะเอาไงจะพูดได้พูดใครพูด
พูดพูดพูดค่ะ
อ่า รักแบบไหน
แบบไหนได้บ้างคะ
เพื่อน
แค่นั้นเหรอ
เท่านั้น
งั้นลงไปลงไปเลยค่ะ เดินกลับไป
เอาลงน้ำเลยเหรอ
เองอ่ะลงไปจากรถค่ะ
เดี๋ยว
ข้าจะปล่อยให้เองเดินกลับไป
เดี๋ยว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  แล้วเกือบนะ
ไม่ตลกเลย
เธอเป็นแฟนเหรอได้เป็นแฟนเหรอ
ไอ้ใส่ ฮะ ฮะ
เธอเองรักใครเป็นแฟนเหรอ
อะไร คิดเองเปล่า
โอเค คิดเองแล้วกัน มันจะเข่านี่แบบตรวจเจอร่องอ่ะ เมื่อกี้เองร้องจนแบบเสียคนเลยนะเองรู้ปะ ไปคนนึงอ่ะอีกล่างนึงอ่ะนั่นอ่ะ
เออกลัวเดินกลับไง เองขี้แกล้งสุดๆอย่าให้ถึงที่ข้าค่ะ
ที่ข้า ที่ข้าเอเชียโวยหรือเปล่า
ใช่ อะไรคะ
นี่ดู โหป่ะจุดห้าหนึ่ง
เมื่อกี้พูดอะไรนะพูดอะไรนะ
ที่ข้าเองอย่าโวย
ที่ค่ะใช่เองอย่าโวย
เดี๋ยวก็ลงน้ำสักรอบละกันแบบเหินข้ามน้ำอะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่เอา
ไปละจู้
ตรงนี้ไม่มีน้ำ
อ่า
อะไรอ่ะ
เป็นไงน้ำข้างล่างมันจะไม่มีได้ไงน้ำอยู่ข้างล่างนี่ไง
ไม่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  อย่า
จะเอาไง
อะไรคะ
เห็นน้ำเปล่าเห็นเปล่า น้ำตกอะน้ำตก่อะ
ไม ไม่อ่ะ ไอ้หม่องเลย์ อย่า
นี่ไงนี่ไงมาดูเขาอุ้ยคนเยอะจัง
อย่า
คุณดูคนดิ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้คือปูอ่ะ
ใช่ค่ะแกะปูแกะปู
เฮ้ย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 วู้
เฮ้ยอย่า
อ้าว
ไอ้หม่องเลยอันนี้น้ำตื้น
<laughs>
<laughs> นิสัย
ภูเขาสีชมพูเหรอ อะไร อะไรพี่ทุกคนเกิดอะไรขึ้นหรอ รอบหนึ่งละกัน ฮันเนล
อะไรคะ
พี่เองไปแล้วเหรอ
เขาบอกว่าตีไป140 143
แต่ติดแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่ว่าเขาจะตีอีก7 ทีเขาถามว่าจะเอายังไงจะให้พักก่อนไหม
พักก่อนเดี๋ยวดูของก่อนเปิดกล่องแล้วได้เท่าไหร่ก็ให้ค่อย
ใช่ ที่จริงของเซตนั้นน่ะ คือกะจะเก็บไว้ให้พี่จาขอบนะรู้ไหม
ทำไมพี่ขอบอ่ะ
ก็ไม่เห็นต้องถามอ่ะ
ฮะ ก็ไม่ต้องถามหมายความว่า งั้นก็ลงน้ำละกันข้างหน้าหมู่บ้านด้วยโอ้โห
เฮ้ย อิดหมกเลย ไม่
เขาสูงอ่ะเขาสูงอ่ะเขาสูงอ่ะ เชี่ยโคตรเท่เฮ้ยเมื่อกี้ภูเขาแบบ
แกล้งคนอื่นเท่มากมั้ง
งั้นก็ไปหมู่บ้านพี่เอซูแบบ
อ่าไม่เอา
อืม
เองนิสัยไม่ดี
เอ้า
เองจะแกล้งถูกเรื่องไม่ได้ เฮ้ยมันจะตกนะ
มันยากเหลือเกินจะเก็บซ่อนความรักเอาไว้แต่ความรักในใจของเธอมีฉันอยู่ข้างใน โปรดบอกความในใจ
คนนี้คือใครอ่ะ
ให้ฉันรู้ที
พี่ครับ
ฉันใกล้เธอเท่าไหร่
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ไม่อยากจะเผยใจเมื่อสบ
หม่องเลครับ
หนูไม่ได้ยินเลยนะพี่มาตรงนี้
สายตา ก็ยิ่งหวั่นไหว
พี่ชื่ออะไร
ชื่อหม่องเลครับ
มันยากเหลือเกิน
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าน้องชาย
ซ่อนความรักเอาไว้
แล้วถ้าพี่ชายล่ะ
แต่ความลับในใจของ
อาโก
เธอ
แล้วถ้าแฟนล่ะคะ
มีฉันอยู่บ้างไหม โปรดบอกความใน
แฟน
อือฮึ
ใจ ให้ฉันรู้ท
อ่า จำไม่ได้เลยอะ
ีว่าเธอ
อ้าวทำไมเวลาพูดแฟนพี่ต้องขยับเข้ามาใกล้ขนาดนี้เนี่ย
เอา กลัวคนอื่นได้ยินครับ
ไปขายแป๊บนึงเราลืมไปขายมา
อ๋อแล้วหน้าพี่ไปโดนอะไรมาคะ
ราคายังไม่ดีเหรอ
รถชนครับเมื่อกี้รถชน
เพลงอะไรนะครับ
อ๋อ
ตัวว่างป่ะตอนนี้
คนนี้ต้องเหยียบให้มิดเหยียบให้มิดนะแชทโอเคไหมเหยียบให้มิดเลย เหยียบให้มิด